สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 24 นะครับสำหรับเยอรมันเยอรมันเยอรมันเมื่อคืนไม่มานะครับ เดี๋ยวผมขอรันให้ดูก่อนเนาะสำหรับเยอรมันอาทิตย์นี้ 4 รอบที่ผ่านมามา 3 รอบครับมา 3 รอบ ลูดมา 3 รอบ เจาะไป 1 รอบ ลากแตก 3 ตัวไป 1 รอบ น่าจะเป็นหุ้นที่น่ารักน่ารุ้น กว่ารัสเซียและอังกฤษครับ แต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับ ลองพิจารณาดูด้วยกัน เยอรมันเปิดที่ 98728 ครับ เปิดเรียง 10 แต้ม เบิ้ลไหม อันนี้น่าคิดเลย น่าคิดนะ <laughs> น่าคิดจะเบิ้ลไหม แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะปิดตัวเปิดครับ 7887ที่น่ามีหน้ามาเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันเนาะ ท่านใดชอบวิธีการแนวทางกดติดตามครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ และถ้ามีโฆษณาครับ เป็นช่องทางการสนับสนุนช่องผมง่ายๆครับ บางครั้งมีต้นคลิปนะครับ บางครั้งมีท้ายคลิปดูให้ผมด้วยนะครับ เยอรมันวันนี้เด่นสุด ผมขอดูแป๊บนึงครับ 8778 โอเคครับ เด่นสุด 8 ครับ 8 8 8778 หน้ามีหน้ามา ผมขอดูแป๊บนึงครับ 7887 เด่นสุด 8 ครับ 0748 ครับ ผมจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบเบาๆนะครับ 3778 ครับ 6708 ครับ มัด 8 เข้าไปครับ 807 837 867 848 844 878 877 808 800 ครับ ถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ล 7788 ผมว่าน่าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลนะครับ ก็เน้นไปที่ 88 แล้วกันนะครับ เนาะ ก็เป็นตอง 8 ครับสำหรับเยอรมัน 4 ทุ่ม 50 นาทีโดยประมาณครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามพิจารณาดีๆครับนะใครติดตามแล้ว ขอให้ร่ำรวยในทุกการลงทุนครับ เดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์ครับ สวัสดีครับ